ไม่ต้องบอกแม่ก็คงรู้ว่า แม่คือทุกอย่าง ในชีวิตของบอยเลย แม่คือนักสู้ ตั้งแต่ที่ผมโตมา แม่ก็สู้ให้ผมเห็นมาตลอด ภาพจำที่ผมเห็นก็คือ แม่ออกจากบ้านไปตอนเช้า กลับมาตอนดึกๆ และทุกครั้งที่แม่กลับมาแม่ไม่เคยแสดงอาการเหนื่อยอะไรให้ผมเห็นเลย จนผมไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าแม่ออกไปทำอะไร แม่เหนื่อยแค่ไหน จนวันหนึ่งผมได้มาช่วยงานแม่ ผมถึงได้รู้ว่าสิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกๆวัน มันโคตรเหนื่อย แต่แม่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวแม่ทำได้ไง ผมก็เคยถามแม่เหมือนกันว่าแม่ทำไหวได้ยังไง ตอนนั้นยังไม่มีวันใหม่ แม่บอกว่า ก็แม่ต้องดูแก แม่ต้องเลี้ยงดูพวกแกสามคนไง แม่กลัว สิ่งที่แม่กลัวที่สุดก็คือแม่กลัวตาย เพราะว่าแม่กลัวว่าลูกสามคนจะอยู่ยังไง